EKK Shim
เรามีนักร้องหลายชีวิตเลยหลายร้อยชีวิตเลยนะ อันนี้แค่เซิร์ฟใช่ไหม
เอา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 
แล้วเรามาร่วมในงานนี้ก็ได้บุญกุศลทุกคน ผมมาเนี่ยผมมาหลายวันแล้ว เพราะผมอยากได้บุญหลายๆเนี่ย ก็ <laughs> นาคทั้งสองนะนาคต้นกับนาคเต้ยนะฮะก็ขอ ลาอุปสมบท ในวันพรุ่งนี้ขอให้พวกเราได้มาร่วม ก็ประมาณ8 โมงเนาะ8 โมงกว่าๆขอให้มาพร้อมเพรียงกัน จะได้แห่นาคจากบ้านนี้ไป มันเป็น ประเพณีของเรา เราควรสืบสานต่อไปเรื่อยๆ มันจะมีความดีความอะไรความงามอยู่ในตัวมันเอง นะ ก็ณ พัทธสีมาวัดโนน ค้างเนาะข้าง วัดโนนข้างนะขอให้พวกเรามาพร้อมๆกันในวันพรุ่งนี้ครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มาในงานนี้ ทั้งท่านที่กลับไปแล้วและท่านที่อยู่นี้โดยเฉพาะท่านที่อยู่ ขอขอบพระคุณมากๆครับผมครับขอบคุณ
สวัสดีครับ อันนี้พานชิด
ครับ
ประสบการณ์ในการตกปลาเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ 3-4 ปีครับ
ผ่านมากี่คงคาแล้วครับเนี่ย
ผ่านมาหลายสะพาน หลายตอม่อฮะ
ได้ปลากระป๋องมากี่กระป๋องแล้วครับตั้งแต่ตกมา
ประมาณ3 ป๋องฮะ
3 ป๋อง
100
เดี๋ยวอันนี้ป๋องปลากระป๋องแล้วป๋องเกาฮะ
ป๋องเก่าป๋องไม่กี่บาท
โอเคครับชิดเดี๋ยวขอไปคนต่อไปนะครับ สวัสดีครับพานแม็ก
สวัสดีครับพี่
เล่าประสบการณ์ในการ ตกปลาให้ฟังหน่อยครับผม
ตกทีไรก็ กึ่มๆตลอดเลยครับ ปลาไม่สนใจเลย
คือยังไงฮะ
อาศัยเมาก่อน อาศัยเมา
ไหนขอดูอุปกรณ์หน่อยวันนี้
โอ้เยอะเลยครับ
วันนี้จะตกปลาฉลามหรือปลาวาฬครับเนี่ย
โอ้จริงๆแล้วปลาวาฬนะครับ ตั้งใจไว้
ปลาโลมาไม่ต้องตักไม่ต้องตกเนาะเพราะว่าเราทำเสียง มันก็มาแล้ว
ใช่ครับ ขอบคุณครับพี่เอก
สวัสดีครับพานชนรงค์
ครับ
ครับเล่าประสบการณ์ในการตกปลาให้ผมฟังหน่อยครับผม
ก็ไม่มีประสบการณ์นะก็คือก็อยู่ที่ว่าปลากินหรือไม่กินที่เราหมักเหยื่อไว้
แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขอหลบคนหน่อยฮะ
ก็คือเรา รู้ว่าการบอกปลาเนี่ย ก็มี สูตรการหมักปลานะฮะ แต่ตอนนี้ คือ น้องแม่เขาหมักสุดยอดแล้ว คือยังไงได้ปลาแน่นอนครับวันนี้ เรามาลองดูว่า ผมจะได้ปลาไหมวันนี้
ฝากด้วยนะครับพี่ มือนี้อยู่กับฝีมือ
ฝีมือด้วยการหมักปลาของน้องแม็กนัสกรสดชื่นวันนี้
ไหนขอดูอาวุธพี่หน่อยครับพี่
นี่ฮะโอ้
อันนี้ เหยื่อปลาหรือขี้เปียกครับเนี่ย
คือว่า ไอ้ตากล้องเนี่ยดูถูก น้องชายผมมากเนี่ยน้องชายผมหมักเนี่ยวันนี้
ได้พี่เราต้องเขาเรียกข่มกันไว้ก่อนพี่ พิสูจน์ด้วยเวลาพี่
น้องชายผมหมักอะ
วันนี้
ถ้าวันนี้ว่าน้องชายผมหมักเนี่ย ปลากินตัวใหญ่เนี่ยน้องชายผมแพ้ผมเลยครับ
วันนี้เอาสักตีอะไรครับพี่
อ๋อก็ตีทีเดียวนะ ตีทีเดียวพอ
วันนี้จะเอาปลามีเกล็ดหรือไม่มีเกล็ดพี่
อยู่ที่น้องชายเลยถาม น้องแม็กเลยว่าเอาเกล็ดหรือไม่มีเกล็ด
ผ่านไหมครับผม ยังไงวันนี้
แต่ตอนนี้
ภารกิจ
ขอปลาอะไรก็ได้แล้วครับที่แบบตอนนี้
แดกได้
กับแก้มไม่มีเลย กับแก้มสำคัญมากครับผม
เดี๋ยวมาดูอาวุธน้องแม็กนะฮะเนี่ย ใหญ่ยาวขาวมาก
ว้าว
ยังไงผู้เชี่ยวชาญ เฮ้ยแกบอกแกมั่นใจว่าเป็นปลาแบบระดับ100 โลอ่ะ พี่ลงยังไงพี่ อ้าวไม่หย่อนละ เบ็ดขาด เดี๋ยวพี่
ลองเดินไปดิลองเดินลงไปได้พี่ตรงนี้
แม่งต่อ
ถอดรองเท้าก่อนไหม
น่าจะใช่ว่ะ
มันจะมีไอ้นี่อยู่
เดี๋ยวไฟผมไม่ชัดด้วย
ไม่ติดต่อเนี่ย
ดูอะ โอ้โห
ว่ามันสู้มือเปล่า
ตัดเองดีกว่าไหม
เว้ย
น่าติดต่อ
ใช้เสาโต้ช่วยอะ
เว้ย มันสู้มือปะเนี่ย มันดิ้นเปล่า
มันไม่ได้ติดต่อไง
เดี๋ยวตอนแรกมันยังไงความรู้สึกไง
Fishing the Series
ตอนแรกมันติดอยู่ไง
ฮะ เอาดีๆ
ไม้มันติดไงแต่เนี้ยมันติดต่อแล้วเนี่ย ตอนแรกมัน
ไม่ค่อยมั่นใจพี่กล้วยอะไร
ดึงสู้
รอคอยแม็กรอคอยแม็ก
ยังไงเนี่ย
ถ้าไปปีเนี่ยโดนแน่ๆ
ยังไงเนี่ยผมต้องเรียกหมอปลาไหมเนี่ย
นู่นเลยแม็ก
ฮะ
นู่นเลย แล้วไขว้กัน
เนี่ยเองดูดิ ติดต่อมันไม่ใช่อย่างเงี้ย
ไม่พี่รู้ตัวเองดีอยู่แล้วว่ามันติดหรือไม่ติด
เลย เนี่ย
ปลามันต้องสู้มือเปล่าวะ
ไม่ต้องถามผมหรอก <laughs> ใช่มันต้องพีต้องซื้อ
เองดูอ่ะ
ปลามันต้องสู้มือเปล่าวะ
ใช่
มันสู้แต่ว่ามันติดต่อไงมัน เนี่ย
ไหนพี่
เดี๋ยวนะ
แล้วเวลาเมานะ
เดี๋ยวอันนี้เขามือหนึ่งมาจาก
เดี๋ยวแป๊บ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 
พระประแดงนะฮะเนี่ย เดี๋ยวให้มือสองไอ้สุสวรรค์เลยเดี๋ยว อันนี้มือสองสุสวรรค์นะครับเนี่ย
โอ้โห
อันนี้มือสามเอามือสามหายไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
เหี้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
ของจริงอันนี้ของจริง
เดี๋ยวดิมันจะขาดดิพี่
เดี๋ยว
พี่ใจเย็นเดี๋ยวให้ปล่อยกันดิ
เดี๋ยวพี่มันกอติดกอหญ้า พี่เห็นเปล่า
มันไม่ติด
พี่ไม่ติดยังไงเนี่ยไงกอหญ้าเนี่ยพี่
เดี๋ยวนี่มือสองแจ้งมานะติดกอหญ้ามือหนึ่งบอกไหว ยังไงเนี่ย
มันจะไหวได้ไง
แม่งตัวใหญ่จริง มันไม่ขาด
เดี๋ยวมือหนึ่งของพระประแดง
จริงมันติดจริง ดึงไม่ไหว
พี่ตัวใหญ่อยู่นี่พี่ต้องลากมันมานี่
มันติดปลามันติดจริง โอ้โห เลยเหี้ย ขาดว่ะ เสียเลยอ่ะ จริง
เดี๋ยวไปดูนะเนี่ยอันนี้เป็นปลาชนิดใหม่นะ เป็นสปีชีส์ใหม่อันนี้ ตัวมันจะยาวๆหน่อย
มันใหญ่จริงว่ะ
ใช่เนี่ย
เอ็นสู้ไม่ไหว ขอสู้ไม่ไหว
เฮ้ย
ของแท้ต้องไม่ไหม้
บ้าจริงอ่ะ เอา เดียวเลย
เหยียบไปหน่อย
เดี๋ยวกูรอ
โอ้ร้อน
ก็แทนที่จะยืนฝั่งนี้
เอาเร็วดิ รองเท้าผมละลายแล้วนะครับ
กลัวถาดดีเลยหน้ากูจะเป็น
บอกพี่กล้วยตั้งแต่ว่าพี่ผมไม่ได้จุดแบบ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นออกฝั่งนู้นสั้น
ไม่ยอม
เอาให้ไฟมันติดก่อนนี่
ก็จะถามอยู่ว่าใครเป็นคนคิดเอาตะเกียบ
เออมาแล้วมาแล้ว วาง
ขาไม่พอดี
ถีบเข้ามาถีบเข้ามานี่ นี่ไข่ปิ้ง
ปลาพี่กล้วยปลาอยู่ไหนปลา
มันจะแตกไหมไข่อ่ะ
ไม่
ไข่เหรอ
ไม่เอาจริงนะ
เอียงข้าง
เอาจริงนะ
เดี๋ยว
มีมาแล้วเนี่ย
พี่โอน้ำหวานนะพี่
น้ำหวานไป ในเมืองแล้วมั้ง
กลับบ้านแล้ว
ต้องเอานู้นแล้วต้องไปเที่ยวเพราะว่าไอ้หวานไปเที่ยวไอ้ ตะวันแดงโคราชต่อ
ลากมาหน่อย
เออเอามาวางข้างกันเนี่ย เอาวางตรงนี้ก็ได้ นะ
ไอ้น้ำหวานไปเที่ยวตะวันแดงโคราชวะ
เฮ้ยกูพูดเล่นนี่เนี่ยเขาไปจริงเหรอวะ
ฝั่งนู้นโย
เขาไปจริงเขาไปกับเพื่อนพยาบาลเขา
เอาเหรอเพื่อนน้ำหวานแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
เพื่อนอีก
ไม่รู้มันไม่รู้จักมันหรอกรู้จักถามแล้วเพื่อนมึงชื่ออะไรไม่รู้พี่
บอกเลยคำเดียวกับข้าวเพียบ
ที่แต่พะโล้ เดี๋ยวนี่ไข่อ๋อนี่ไข่สุกใช่ไหม
เออหวานเต้นลูกเสา
ว่าเพลงทางหนูเลยพี่
เดี๋ยวไปตามก่อน
ยัง
มันจะไม่ระเบิด
ไม่ระเบิดหรอก
ถ้าอยู่ห่างๆถ้าอยู่ห่างๆอย่าให้ร้อนมาก ค่อยๆร้อน
เออไปไกลออนอ่ะออนจัดการดู โตแล้วโตแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งวาง
พี่ชิดเอาไข่ต้มมาปิ้งเหรอ ไอ้บ้าไม่ใช่ไข่เงี้ยม้า แขกที่มามันต้องดำๆเนี่ย
ไม่ใช่
ปั่นเนี่ยปั่น
นี่ก็เชื่อง่ายจัง
พี่พูดควันออกปากเลยน่ะ
โอ้โหบ้าฟัน
ฟันออกปากฟันออกปาก
ฟัน
ไอ้หมาต้องฟันออกปาก
เกลียดไอ้คน
ไม่จานไปไหนจาน
นี่ไง
จานเปล่าไม่จานเปล่า
จานเปล่า
อันนี้ก็ถ่ายอะไรถ่ายคลิป
เออนะ
โอ้พี่ชะลอ
มันเลียว
เดี๋ยวกินให้เดี๋ยวกินให้โชว์ให้ดู
ไม่คุณชาญลงมีสคริปต์มันก็ธรรมชาติสิวะ
ชาลงเฮ้ยไม่ใช่ปลาลากไปกินในน้ำ
ดูเอง
เฮ้ยเฮ้ยคุณชาลงไปไหนอะ ผีหลอก
ไอ้นั่นหีหลอก
คุณชาลงปลาลากกินน้ำแล้วมั้งไอ้แม็กดูใช้พี่ชานด้วย
พี่ชานไปไหน
เอ้า
เว้ยด่าเว้ยกันวะ
เฮ้ยเรียกพี่ลงเลย หมอเราจะเรียกกล้วยเดี๋ยว
อันนี้เหยื่อนะครับผม อันนี้อุปกรณ์ของพี่ชาญรงค์นะครับ ไปหาแกกัน
ติด
อันนี้ผมมาหาพี่ชาญรงค์ครับ อันนี้ เดี๋ยวผมขอโฟกัสแกแป๊บนึงฮะ ชัดแล้ว พี่ชาญรงค์ครับเป็นยังไงบ้างพี่
โอ้โหติดครับ
ไหนขอดูหน่อยตัว ปลาย ไหนพี่
นี่ฮะ
แล้วอีก3เบ็ดไม่มีกระตุกเลยนะฮะเนี่ย
อันนั้นไม่รู้ครับผมไม่ได้สนใจครับ
อันนี้เบ็ดพี่ใช่ป่ะ
นี่เบ็ดพี่ครับ
โอ้โหพี่
ดูเลย
มันพันกันเป็นเหมือน หมอยเลย
หมอยเลย
ขโมยไม่ใช่หมอย
ขโมยเลย เราต้องดึงฮะ
เดี๋ยวดูครับเทคนิคของพี่ณรงค์นะฮะ
สภาพ
เดี๋ยวจะดูว่าเราจะได้ปลาช็อกเกอร์ป่ะ ได้ไหม
มันไม่ได้นะฮะได้เลย
พี่เอาบาครับลองเกี่ยวปากพี่นะครับผมจะตึ๊ดตวัด ไหนผมขอดูเลยพี่ชาลง
ต้องพันใหม่ครับ อย่างเงี้ยต้องพันใหม่ละ ต้องพันใหม่ไง
ใช่พี่ความพยายามอยู่ไหนพี่ก็ความพยายามอยู่ที่นั่น
อย่างเงี้ยต้องพันใหม่ละ
โอเคนะพี่เนาะเดี๋ยวพันใหม่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาคลิปต่อไปเลยนะ
คลิปต่อไปนะ
เป็นครับพานชิด
โอ้โห กว่าจะได้ครับ แต่ตี 3ยัน6 โมงเช้า
ตายยังเนี่ย
ยังตัวแรกอะตายไปแล้ว
ทำไม
ปลาหมอ
ทำไมเหมือนตาปลาหวายเนี่ย
ปลาหวายปลาหวาย
ใช่ไหม เอาตลับเมตรวัดไหมครับเนี่ย
เอาไหมถ้าไม่เอาก็ปล่อย
คุณชนะลงค์ครับ คุณเห็นแก่ควรว่ายังไงครับ เด็ดไม่ใช่ครับตัวนี้ครับ มาพี่มาเข้ากล้องหน่อยพี่ อายอะไร อันนี้มันแห่หน้าอยู่วะ
ปล่อยไว้นะ
ทำไมหน้า เดี๋ยวแสงไม่ได้อ่ะโอเค
พี่หนึ่งไม่มาเนี่ยจะบอกตั้งแต่ตี 4
พี่ก็เก็บขาพี่
แต่อะไร
สัมภาษณ์ครับผมเมื่อคืน music festival ใช่ไหมเมื่อคืนนะ
ใช่ครับ
เป็นคนจัด
จัด music นิดหน่อยครับ วันนี้จัดต่อ
น้องสรัญยูฮะ สัมภาษณ์หน่อยฮะเมื่อคืน ไอ้ไม้ทองคำฮะเสียงทองฮะ
เบียร์ครับพี่
เดี๋ยวครับสัมภาษณ์ฮะ มีเขินด้วยเหรอ ไปใครครับไปต่อจัดเลยฮะ
ไหนอาบน้ำไหม
ทำอะไรอ่ะ อาบน้ำ เดี๋ยวไปถ่ายวิดีโอให้ เอา เจ๊
เฮ้ยโอ้โห อยากจะแกล้งพี่
เจ๊
สอง
มีตังค์แรกไหมพี่ แบงค์พัน
แบงค์พัน แลกแบงค์พันเบรก
เขาเรียกแผ่นกล้อง ถ่ายเขาเรียกถ่าย rolling
ไอ้เหี้ย เอา เรียกยา พี่ยา
ทำเบียร์หน่อย
ยังไง ในแก้วพี่ เย็น
กินให้ปวดขี้เลย
ถ่ายวันนี้
เช้ามานั่ง
ถ่ายวันนี้ตัดวิดีโอชาติหน้า ไม่ว่างทำถ่ายไว้ก่อนสต็อกไป
ถ่ายคนด้วย แล้วปล่อยสิ ตัวเองไม่ถ่าย
เออ ตากล้องไม่มีเขาไม่มีติดตากล้องหรอกเป็นเบื้องหลังเบื้องลึก แม่ลูกก็ถ่ายได้นะตอนเนี้ย อันนี้วิดีโอนะ เราลูกกูถ่ายเลยวะ
เหมาะขนาด
เดี๋ยวจะถ่ายรูปบอก1 2 3อึ๊บ วิดีโอต่อได้ด้วย
อายเขา
ตามติดชีวิตแม็ก
ที่ผมนี่โคตรน่าลุ้นเลย
อยู่ทีมนึงครับวันนี้ ออกหลายช่องแล้วเราเนี่ยดัง
ไปอีกช่อง
ปกติเขาเป็นพระเอกของช่องเอ
ไอ้กุ้ง
แกมเราแกมเรา
แกมเรา Channel อันนี้เอกชิมไหม
เหี้ยเลย
ชิมเหี้ยเอาอย่างนี้เลยชิมเหี้ยเลย เออชิมชิมเลย
ห้องน้ำก็มีนะ
ทำไมหน้าตา
ได้เขาบอกเข้าได้นะ
สงสารเด็ก
อยู่ในบ้านเขา เกือบเลียแท้
พี่จิกลับมาไหน
กลับวันนี้เหรอพรุ่งนี้ลูกไม่หยุด มีงานด้วยพยาสกิยาวเลย
สวัสดีครับ ทีมงาน technician เซียนเซียนเซียนเอาไม่ใช่ เป็นยังไงบ้างครับกาชา drop
พี่ลง
เจอแบงค์พันบ้างไหมครับ
เกือบได้แล้วกัญชา
เมื่อกี้ได้เหรียญ500มา
เฮ้ย5 บาท
500
อันนี้กาชา drop สูงสุดเลยเนาะอัตรา drop ต่ำมากเลย
พี่ยงเด็ดหน่อยถือผมเล่าให้ฟังแล้วกัน
อะไรนะ
ถือผมเล่าให้ฟังแล้วกัน
เจเป็นไงบ้างครับผม
คาปูชิโน่รวมกัน5 คน
อันนี้อะไรเนี่ยอเมซอนใช่ไหม
เก๊กฮวย
เปิดหน่อยฮะ
นี่ไม่เหมือนชาวบ้านนะ
ไหนขอชิมหน่อยดิ
200
เนี่ย
2 บาท
รอ2 บาทอ่ะ มันต้องมีเหรียญ10สิ
เข้มข้นอาราบิก้ามากเลย
อุ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะ
จริงๆแล้ว
ถ้าเราแกะก่อนนะ เราจะรู้ว่า อันไหนที่มันร่วงมา2 บาท1 บาท ไอเนี้ยจะเป็น2 บาทนะ
นี่จากผลวิจัย
ผลวิจัยแล้ว
จากสถิติ สถิติในการโยน
นี่เดี๋ยวครั้งหน้าต้องทำเครื่อง CT สแกนด้วยครับเนี่ย แบบหลอดมาเอ้ยแม่งไอ้เหี้ยบาทหนึ่งไม่เอา ไม่เก็บ
พี่หลง เนี่ย
พี่กล้วยครับ
ไม่น่าสอเลย
ยังไงเรา
อันนี้ใส่นี่นะใส่นี่ไปเลย
ยิ้มไปเอาไว้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอวะ
กินนี่จะได้
นี่ hangover เนี่ย
สวย
เกือบได้คาปูชิโน่แล้ว
พี่กล้วย ผมถือว่าสารคดีชุดนี้เป็นของพี่แล้วกันนะ ตามติดชีวิตพี่ลง
พี่ลงดังแล้ว